พลังบวกเปลี่ยนชีวิตเรายังไง โอ้สำหรับเต้ยเองนะคะ ต้องบอกกับทุกคนก่อนนะคะว่าพลังบวกเนี่ยเปลี่ยนชีวิตเต้ยมหาศาลเลยนะคะ ใช้คำว่ามหาศาลเลย เพราะว่าอะไรคะ ทุกๆวันเนี่ยเรามีเรื่องที่ต้องทำตั้งแต่เช้ายันนอนใช่ไหมคะ ถ้าหากว่าวันนั้นเนี่ยเราตื่นมา ตื่นมาด้วยพลังงานที่มันเหนื่อยๆตื่นมาด้วยพลังงานที่มันเจอแต่เรื่องลบๆ ตื่นมาด้วยพลังงานที่ไม่อยากจะทำอะไรเลย ทุกคนลองคิดดูซิว่าในแต่ละวันนั้นน่ะถ้าฉันจะต้องมานั่งวางแผนเทรดถ้าฉันจะต้องมานั่งสอนคน ถ้าฉันจะต้องมานั่งเล่นกับลูก คุณคิดว่าความรู้สึกของเราในแต่ละวันนั้นมันจะเป็นยังไงคะ ลองคิดตามนะ เห็นภาพไหมคะ เห็นไหมว่าเรารู้สึกแบบ เฮ้ย มันยิ่งหนักขึ้นเนาะ มันยิ่งรู้สึกว่าเราเหมือนจะยิ่งเหนื่อยขึ้นเนาะ ยิ่งเรารู้สึกว่าเราเหนื่อย เวลาที่เราทำอะไรอยู่ หรือทำอะไรเพิ่ม ได้รับงานเพิ่ม ก็ยิ่งรู้สึกเหนื่อยมากขึ้นเนาะ จริงไหมคะ แต่ถ้าหากว่าเราเข้าใจเรื่องของพลังบวก ทุกคนลองคิดดูว่าในแต่ละวันเราตื่นมาด้วย passion ตื่นมาด้วยความรักและสนุกกับสิ่งที่เรากำลังทำ ทุกๆวันเราตื่นมาเหมือนที่เต้ยตื่นมา เต้ยรู้ว่าเต้ยกำลังทำอะไรอยู่ เต้ยตื่นมาเฮ้ยวันนี้ฉันต้องไปสอนคน เฮ้ยวันนี้มีเป้าหมาย มีโจทย์ว่าต้องสอนคนนี้ให้เข้าใจเรื่องนี้ให้ได้ เฮ้ยถ้าคนนี้เข้าใจเรื่องนี้นะ เขาสามารถที่จะไปถ่ายทอดต่อได้ ถ้าคนนี้เก่งขึ้นเรื่องนี้นะ เขาสามารถที่จะเป็นผลลัพธ์ของเรื่องนี้ได้ เต้ยมีเรื่องใหม่ให้ท้าทายทุกวัน และเต้ยสนุกในทุกๆวันที่ตื่นมาที่กำลังจะแบ่งปันคนกำลังจะช่วยคนให้เขาเก่งขึ้นยังไง เต้ยไม่ได้รู้สึกว่าเราเนี่ยต้องทำอะไรอีกเยอะมาก ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยเลย ดังนั้นในแต่ละวันที่เราตื่นมาด้วยเป้าหมายที่ชัดเจน ด้วยความรู้สึกเรากำลังทำอะไรอยู่และเรารักและสนุกกับสิ่งนั้นอยู่ คุณจะมีพลังบวกที่ขับเคลื่อนตัวเองได้ชัดเจนมากขึ้นสำคัญที่สุดคุณต้องรู้ว่าการที่ตื่นขึ้นมาในแต่ละวันเนี่ยเป้าหมายของคุณคืออะไร คุณตื่นมาเพื่อทำอะไร และตัวเราคือใครสำคัญที่สุดนะคะ สิ่งที่อยากจะฝากทุกคนในคลิปนี้ก็คือ เราจะต้องรู้ว่าเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเราที่เราอยากเป็นอะเราคือใคร คุณลองคิดดู คุณเห็นภาพตัวเองชัดไหมคะ ว่าคุณคือใคร ถ้าคุณนึกภาพได้ คุณรู้สึกถึงได้ คุณก็เป็นได้ ดังนั้นในแต่ละวันคุณลองเปลี่ยนการตื่นมาของคุณดูสิคะว่า คุณคือคนคนนั้น คนที่คุณกำลังสร้างสิ่งดีๆให้กับสังคม กำลังแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับสังคม กำลังทำอะไรบางอย่างเพื่อสังคม คุณจะตื่นมาด้วยพลังบวก และตื่นมาแบบเป็นคนที่มีคุณค่า ที่รู้สึกว่าตัวเองมีค่า ที่ได้ช่วยคน ที่ได้ทำอะไรบางอย่าง และมาช่วยกันเปลี่ยนแปลงสังคมนี้ไปด้วยกัน ได้เชื่อว่าคุณเห็นภาพตัวเองชัด ในเมื่อคุณเห็นภาพตัวเองแล้ว นั่นแหละค่ะ ฟังคลิปนี้จบ พลังบวกของคุณบังเกิดขึ้นทันที